สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กจะฟิวส์ขาดเมื่อไหร่ หลังคนคนนี้ยังไม่หยุด ล่าสุดยั่วยุแบบนี้ FC ลั่น ปากดีไม่สำนึกจริงๆ ปาดพี่น้องแม่นผู้ใดน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกากคือว่าแบบนี้นะครับ คนคนนี้นั่นก็คือมาดามปากแดงนะครับ พี่น้องหรือเอื้นง่ายๆก็คือมาดามคิมนะครับ ขอเอื้นสั้นๆแค่นี้พอ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่นบ่ครับบอสบิ๊กสิฟ้อง เพิ่นก็ฟ้าวออกมาขอโทษขอโพยแล้วบอกว่าสิบ่มาเว้าถึงบอสบิ๊กจังสั่นจังซี่อีก บอสบิ๊กก็เลยให้อภัยนะครับบ่ฟ้องไปนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่หยุดนะครับ ยังแซะยังว่าบอสบิ๊กเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่ากับพยายามสิบ่เอ่ยชื่อบอสบิ๊ก แต่ FC เห็น FC ก็รู้อยู่แล้วครับว่าหมายถึงบอสบิ๊กนะครับ ล่าสุดเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่า เลี้ยงคนเดียวกะบ่ว่าดอก แต่อย่าหาเรื่องกันกะพอนะครับแล้วเป็นการแคปข้อความนะครับของทางผมผมขอบ่เอ่ยชื่อเพิ่นแล้วกันพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็สนิทกันกับทางบอสบิ๊กอยู่แล้วนะครับฮักกันดีนะครับ แต่ว่าเพิ่นโพสต์เพิ่นหมายถึงคนอื่นนะครับบ่ได้เกี่ยวกับบอสบิ๊กเลยนะครับ ซึ่งเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่า ขนาดช่วยกันดูทั้งสองคนผัวเมีย พี่เลี้ยงผู้ช่วยอีกเพียบ ก็ยังโคตรเหนื่อย คนที่ทิ้งให้ผู้หญิง ดูคนเดียวนี่มึงเหี้ยมากนะอ่าขออภัยนะครับแต่มีคำว่าสุภาพ บอกเลยคงเหนื่อยอย่างกับตกนรกทั้งเป็นแน่นอน อันนี้เพื่อนหมายถึงผู้อื่นนะครับ พี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับบอสบิ๊กเลย แต่ว่าทางมาดามปากแดงนี่ก็พยายามโยงนะครับ โยงมาแซะมาว่าบอสบิ๊กประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับเลดี้พรทิพย์ก็กับคอมเมนต์นะครับเราบอกว่า ทิ้งแม่กับเงินอีกหลักร้อยล้าน คงไม่น่าลำบากนะคะนะครับผม FC ท่านต่อมานะครับบอกว่า จริงโยงไปมั่วหาเรื่องว่าเขาทั้งทั้งที่คนละเรื่องคนละอย่างเลยนะครับยังสิโยงมาใส่บอสบิ๊กอีกทั้งทั้งที่เพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับบอสบิ๊กบ่ได้มาเว้าถึงบอสบิ๊กเลยเนาะครับประมาณนี้ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่า ไม่รู้มันจะดึงเขามาเกี่ยวทำไม เขารักกันดีๆ มันคงกะจะให้เขาเกลียดกันน่ะเนอะนะครับสีมาเสียมสีมาให้บอสบิ๊กผิดใจกันตีประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ FC หลาย ๆ ท่าน นะครับก็มองว่าบอสบิ๊กสิฟิวขาดเมื่อไหร่เนาะเนาะสิได้จัดการมาดามปากแดงจากเทียเนี่ยนะครับคือปากดีแท้คือแสะบ่หยุดบ่เซาแท้ประมาณเนี่ยครับถ้าบอสบิ๊กฟิวขาดรอบนี้บอสบิ๊กน่าจะเอาจริงนะครับไม่น่าจะให้อภัยเหมือนรอบที่ผ่านมาแล้วประมาณนี้นะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ